นี่นะ การพับ อะไรวะ จรวด ให้เราเนี่ย เนี่ยให้ได้นะ แล้วก็ทำแบบนี้ ลงมาดิ แบบนี้ ทำไมผมทำเร็ว ลงมาดิ แล้วก็พับแบบนี้ นะ นุ่งสิ เราพับแล้วเราก็จะเจอรอยแบบนี้นะ เห็นไหมแล้วก็ใส่ ใส่อีกด้านนะ เนี่ยแล้วเรา เข้าเลย นุ่งดินได้หรือมือ พิมพ์พิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อยว่าเดี๋ยวดูบอกงานงานวันเด็กใครได้ของขวัญอะไรบ้าง ผมได้ไอ ผมได้แล้ววะไอพวกสีน้ำมันอ่ะ ผมได้รางวัลเป็นตังห้าร้อยบาทโคตรเยอะอะทุกคน เอาดิ เอาดิโคตรเยอะอะ นี่นะ มันเป็นอย่างนี้เสร็จนะให้ดูพับไอ้โด่งๆอะ พับให้ให้มันแน่นสุดอะ แล้วก็เนี่ยนะแล้วก็ ไม่ใช่แล้วก็ปั๊บมาให้มันได้อย่างนี้เห็นไหม แรงนะสุดเนี้ยแรงนะ ใครใครใครไม่ลองไปลองได้นะคะ ใครไม่ลองไปลองได้นะจริงๆพูดจริง ใครไม่ลองไปลองด้วยรีบ เนี่ยแล้วเราก็ เล็งให้มันตรง นี้ก่อนเสร็จแล้วเราก็ปึ๊บปะกึกกึกปะตรงตรง ปะเต้ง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  มี ผมอยู่ปหนึ่ง ที่ผมก็อยู่มหนึ่ง เสร็จแล้ว งงเฮ้ยอะไรผมอะไรผมพับเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะ ได้แล้วได้แล้ว หมอฝรั่ง เอ้ยอะไรวะ เลเลที่ไม้เหม็นเนี้ยเดี๋ยวโคตรอร่อยไปลองได้นะ มีสองรสนะ แม่ผมสั่งมาให้อด เอ้ผมไปซื้อมา คน แบบว่า มันฝรั่งแชะ อร่อยด้วยนะเลยอ่ะ ผมให้ผมให้รสรสอ่ะ ไอ้รสที่มันเป็นสี ไอ้รสที่มันเป็นสีอันนั้นอ่ะ ที่มันเป็นสีแดงแดงดำดำอ่ะแดงออกดำอ่ะ นั่นแหละผมผมให้เท่าไหร่รู้เปล่า ผมให้เท่าไหร่นะ ผมให้ขีด ขี คะแนนดีนะ ผมให้สิบเต็มสิบ เพราะว่า อร่อยมากโอ้โห ใครไปลองได้นะคนที่ยังไม่ลองหรอ เฮ้ยอะไรมันไม่ตรงกันอ่ะ อยากเห็นบุ้มดำ ไก่ครับไก่ ไก่ญาติผมไล่ไก่ ผมเป็นคงพงสตือนะฮะ ผมอยู่โรงเรียนพงสตือรัฐประชาสรรค์ นะฮะ พงสตือนี่ก็ ก็เป็น เป็นโรงเรียนที่เล็ก ที่สุด เวลาหาคนอุดหนุนก็ไม่มีใครมาอุดหนุนให้พวกผมเลย พูดจริง หลายนาทีแล้วนะเนี่ย นี่นะ ให้มันได้แบบนี้พอได้แบบนี้แล้วปุ๊บ ให้เราให้เราทำปีกให้มันได้แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ สวยไม่สวย เนี่ยให้ให้มันได้แบบเนี้ย ให้ให้มันเป็นทรงแบบเนี้ยแล้วก็กลาง กลางให้มันได้แบบนี้ ให้มันสวยๆนะให้ให้เราทำให้มันสวยๆนะ ไม่สวยไม่แรงนะบอกให้ ฝาก กดติดตามแล้วก็กด กดอะไรนะกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับบ๊ายบายมั่ว ด้วยนะครับไปเจอกันคลิปหน้า ผมเพิ่งลงคลิปที่หนึ่งฝากกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย